เท่าที่เห็นอ่ะ มันกัดคนอยู่ เจ้าหน้าที่นะนี่โดนหลายคนแล้ว คนที่เลิกงานตอนประมาณทุ่มสองทุ่มอ่ะ ไล่กัดเขามาแล้วพามาบิณฑบาตตอนเช้าก็กัดเนี่ย
โอ้
มันเห็นผ้าเหลือง <laughs> ปิว
อ๋อ
เยอะ ใช่มันแกล้งอยู่ตลอดแต่มันจับทำหมันแต่มันจับยากมากคราวที่แล้วป้ามาตั้งเนี่ยสามเดือนอ่ะ
ใช่ไหม
คุณหมอมาเฝ้าติดป้ายเลย จับได้ยากมากคุณหมอมาเล่าให้ฟังเพราะคุณหมอมาซื้อน้ำ
มันดุไหมฮะเท่าที่ดูดุไหม
มันก็ ส่วนน้อยที่ดุอะเจ้าส่วนมากมันมาดุนะ
อืมแต่
ไป ไปจับจังหวะตัวที่ดุว่าเจ้าที่นี้เขาก็โดน หลายคนอะน้องฝ้ายังโดนกัดกระโปรงบีโดนกับน้องขวัญโดนกางเกง
อ๋อ
<laughs> หลายคนเขามาเล่าป้าฟังเขาลูกค้าป้า
ครับครับ
โดนหลายคนน้องผู้ชายบนนี่ก็โดนมันก็โดนขึ้นกระบะรถ <laughs> รถไข่ก็ไม่รู้
เออ
<laughs> โดนขึ้นกระบะมันลุม
อ๋อ
มันทำท่าจะกัด
ส่วนใหญ่มันก็จะขู่ไงเนาะ
เจ้า
มันก็จะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่พื้นที่เนี้ย
เจ้าอยู่พื้นที่เนี่ย
อืมแล้วป้าเคยโดนบ้างเหรอ
บางที มันมาโดนมันรู้จักป้าเข้ามันกินนี่
อ๋อ
บางทีนะตอนเย็นนะมันมาเป็นฝูงเลยเป็นห้าสิบตัวเลยแถวเนี้ยป้าเห็นบ่อย
ครับ
คนที่อยู่นี่จะเห็นมันที่เป็นฝูงเลยอะแล้วคนอื่นก็จะกลัวแต่ป้าเฉยๆป้าพาฝูงมันไปได้เลยป้าเข้ามันกิน
อ๋อ ครับ
เจ้าที่มีว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ย เปิดประตูรถเก๋งลงมาวางเลย ตัวเล็กเลย เขาเลี้ยงเจ้าหน้าที่เขาเห็นหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวแล้วเขาเลี้ยงสิบสี่ตัวกันนะที่ป้าตอดไปเจอแม่ค้าแล้วเขาก็เลยมาวางบันได
อืม
แล้วก็เขียนป้ายว่าสงสารน้องเถอะรับรองน้องถูกทิ้งอย่างนี้มีคนเก็บไปเลี้ยงหมดละสิบสี่ตัว
อืม
เหลือตัวสุดท้ายเขาให้ป้าแต่ป้าเหมา
สสาเหตุที่มันเยอะก็ส่วนหนึ่งมาจากคนเอามาทิ้งใช่ไหมฮะ
มาจาก คน ใช่ แล้วมันก็ต้องแพร่กระจายเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติของมันเนาะ
อ๋อ อ๋อ
บ้านป้าว่าหาบ้าน หาบ้านแล้วทำหมันมันแล้วก็มันต้องไอ้จับไอ้คนที่มันชอบมาปล่อยนี่แหละ
อืม อืม
มาเห็นเลยว่าพระแม่ยวงมีตั้งสองร้อยตัว มันกับจากคนมาปล่อยนี่แหละเป็นภาระให้สังคมเห็นให้วัดให้วา
อืม ต้นเหตุ
คนเห็นแก่ตัว
อืม อืม
โอ้นอนนอนตายแล้ว หมาหมูหนีไปลูกหนีไป
วันนั้นอะไรนะ เดินผ่านนั่นแหละ เราทำไมยกไม่ยกของ
เออเดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ปปิ๊กบ้านสักการถือว่าซื้อไว้ ถามตรงก่อน ก็ซุกมาขายอยู่กะค่ะ
คือเขาอินดูมันนะไอ้
ก่อนน่ะ เขาก็ว่าเป็นตัวประจำก่อน
เนี่ย
มันจะฮู้นะครับ
ได้ สมัยก่อน แล้วก็เบาลงเบาลง ช้าละเหนื่อย ป้าป้าอยู่หกสิบปลายป้าไหวแล้วป้าเพิ่งเข้าที่จะได้ละสองสามตัวนะ พอซูซ่ามันจัดมันแล้วจะจัดมันไปไหนไอ้น่าจะมีสถานที่เลี้ยงมันด้วยซ้ำไป